ที่การเคหะแห่งชาตินะครับเราเพิ่งครบรอบ 48 ปีนะครับสิ่งที่เราได้เตรียมการนะครับเรากำลังพัฒนาโครงการที่เรียกว่าโครงการบ้านเคหะสุขประชานะครับจะเป็นโครงการบ้านเช่าพร้อมอาชีพนะครับก็เป็นผลที่สืบเนื่องมาจากนะครับภาวะวิกฤตสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านจุติไกรฤกษ์นะครับก็ได้มอบนโยบายให้กับทางการเคหะแห่งชาตินะครับในส่วนของการทำโครงการนำร่องนะครับทางการเคหะแห่งชาติได้เริ่มดำเนินการแล้วนะครับเราพัฒนาโครงการนำร่องที่เคหะสุขประชาฉลองกรุงนะครับ302 หน่วยแล้วก็ที่เคหะสุขประชาร่มเกล้านะครับ270 หน่วยนะครับในส่วนของฉลองกรุงนะครับก็จะมีพื้นที่เศรษฐกิจสุขประชาด้วยนะครับก็จะเป็นแผงค้าแผงตลาดนะครับเป็นเหมือนเฟรชมาร์ทนะครับแล้วก็ในส่วนที่ร่มเกล้านะครับก็จะเป็นลักษณะแบบ community mall ผู้คนที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านเช่าของการเคหะแห่งชาติในเคหะสุขประชานะครับก็จะต้องมีอาชีพนะครับอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ ส่วนสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับทางการเคหะแห่งชาติเราก็ได้ออกมาตรการนะครับที่จะลดดอกเบี้ยสำหรับคนที่จะเช่าซื้อแล้วก็จะเข้ามาดูโครงการของการเคหะแห่งชาติเราออกแคมเปญนะครับที่ดอกเบี้ยปีแรก 0% ในขณะเดียวกันเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีนะครับก็ได้อนุมัติเงินมาให้กับทางการเคหะแห่งชาตินะครับจัดตั้งโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับท่านก็สามารถเข้าโครงการนี้ได้นะครับก็จะเป็นมาตรการที่จะช่วยเหลือให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มีโอกาสเข้าถึงที่อยู่อาศัยด้วยครับท่านสามารถเข้า Website นะครับหรือติดต่อสายด่วนของเรานะครับ1615ที่จะได้รับทราบข้อมูลนะครับแล้วก็การเข้าถึงที่อยู่อาศัยครับ
สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website EingEing.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ